ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ LINE ID 0864395510 ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 17 มีนาคม 2564 นะครับผม วันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของปืนหนังสติ๊กนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นไฮดรอลิกนะครับผมระบบ ยืดใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับผม สำหรับระบบนี้นะครับก็สามารถยืด แบบไม่ใช้แรงนะครับผมปล่อยไปเลย กดแล้วก็ไฮดรอลิกก็จะยืดนะครับผม ซึ่งแรงยืดถือว่าแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเค1ชุดนะครับผมก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม เริ่มตั้งแต่ตัวท้ายนะครับผม ตัวท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรางนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นรางจับ red dot จับเลเซอร์นะครับผมอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับผม เป็นราง 20 มิลนะครับผม ไกนะครับสำหรับไกตัวนี้เป็นไกท่อคู่ไกนิ่มๆนะครับผม แบบนี้นะครับ จับสะดวกนะครับเป็นเสาคู่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเวลาเรากดไปมันก็จะอ้าออกนะครับผมอ้าโดยการใช้แรงยืดของลูกนะครับผมไม่ใช่กดปั๊บมันอ้านะครับผมหลายท่านเข้าใจผิดนะครับนึกว่าไกมันเสียนะครับกดปุ๊บไม่อ้านะครับไม่ใช่นะครับผมเวลาเรากดนะครับแรง ยืดตรงนี้นะครับก็จะทำให้การดันของเสาคู่อ้าออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วก็เรามาดูจุดนี้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดใส่รอกนะครับจะเป็นรอกสำหรับ ยิงปลานะครับผม ก็จะเป็นคลิปล็อกนะครับผมโดยการยึด cable tie นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ยึดมาก็จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกตัวนี้สามารถแกะออกได้นะครับกดปุ่มล็อกตรงนี้นะครับยืดหดปรับได้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับด้านในนะครับเป็นรอกแบบยิงปลานะครับเปิดหน้ารอกเลยครับผมด้านในก็จะมีสายเอ็นนะครับให้พร้อมนะครับผมพร้อมกับมัดลูกดอกยิงได้เลย นะครับผมช่วงนี้นะครับจะเป็นท่อของไฮดรอลิกนะครับสวมเข้าไปด้านในนะครับเกลียวล็อกจะอยู่จุดนี้นะครับผม โอเคสำหรับการทำงานของไฮดรอลิกนะครับผมสังเกตนะครับผม ปลายด้านในนะครับจะมีเข็มนะครับเข็มตัวนี้นะครับเมื่อตัวนี้กดลงไปนะครับผมตัวนี้ช่วยดันกดลงไปกดปุ๊บไฮดรอลิกก็จะยืดนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ชมนะครับผมการยืดของไฮดรอลิก ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสมาชิกท่าน โอเค ความยาวนะครับความยาวเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดให้ชมครับ สำหรับความยาวนะครับผม เวลามันยืดไปนะครับผม ความยาวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคมาชมกันครับ จากด้านหน้านะครับผมมาหาเสานะครับผมเสาคู่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ31นิ้วนะครับผม31นิ้ว ประมาณ78เซนติเมตรนะครับผม78เซนติเมตรนะครับระยะยืดนะครับผม ระยะยืดถือว่าไกลนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของหัวจรดท้ายนะครับผมก็ประมาณ90 95 96เซนติเมตรนะครับผม ประมาณ95 96เซนติเมตรนะครับระยะยืดก็ประมาณ70 78เซนติเมตรนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าไม่ยืดนะครับถ้ายังไม่ยืดนะครับความยาวของตัวปืนนะครับก็จะอยู่ที่58เซนติเมตรนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม ในส่วนของ น้ำหนักนะครับผมน้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับผมวัสดุนะครับเป็นตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับผมพลาสติกแข็งนะครับ น้ำหนักนะครับความ โดยรวมนะครับผมก็ประมาณโลกว่าๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมกิโลกว่าๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการยืดนะครับผม หดนะครับผมโดยการหดนะครับผมทุกครั้งต้องกดปุ่มนี้แล้วก็เหยียบดันนะครับผม ผมขออนุญาตกดเหยียบก่อนนะครับผมแล้วก็จะบอกรายละเอียดของแถมนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการกด ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ระยะก็จะ มาอยู่ในส่วนของ ระดับปกตินะครับอันนี้ยังไม่ได้ยืดนะครับผม โอเค ในส่วน การใช้งานนะครับผมจะยิงได้2ระบบนะครับคือระบบลูกเหล็ก8มิลตัวนี้นะครับผมซึ่งใช้ยางตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกดอกยิงปลาฟรี2ลูกนะครับเปลี่ยนยางยิงปลาใช้งานได้เลย แรงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม แรงมาก แล้วก็ประแจชุดซ่อมบำรุงนะครับลูกเหล็กนะครับผม1ขวด ยาง ยิงปลา1ชุดนะครับผม1เส้น แล้วก็ในส่วนของลูกดอก2ลูกนะครับผมแล้วก็ยางสำหรับยิงลูกเหล็ก8มิล1เส้นนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็รอก1ตัวนะครับรางจับนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้เป็นเลเซอร์เป็น red dot นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับผมโอเค หลายท่านก็กังวลนะครับผมท่านไม่แถมเป็นพวก เลเซอร์ red dot นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันจะเป็นศูนย์เปิดนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นศูนย์เปิดจุดนี้นะครับเวลาเรามองนะครับผม เรา จะมองในระนาบนะครับผมระนาบทะลุนะครับเห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสก่อนนะครับ เวลาเรามองนะครับมันจะเป็นระนาบแบบนี้นะครับจะสังเกตด้านปลายนะครับผมด้านปลายก็จะเป็นในส่วนของศูนย์หน้านะครับผม มองระนาบแบบนี้นะครับแล้วก็กะจุดเดิมนะครับกะจุดเดิม ตำแหน่งของ ลูกนะครับก็จะลงที่จุดเดิมนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผมมันก็อยู่ขึ้นที่อยู่ที่นะครับในส่วนของ แรงยืดของยางด้วยนะครับบางคนอยากได้แรงกว่าเดิมนะครับก็ตัดยางให้สั้นนะครับความยืดก็จะเยอะขึ้นนะครับผมในส่วนของความแรงนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมโอเคนะครับแต่ก็ต้องแลกกับการสึกหรอของยางนะครับผมเสื่อมสภาพขาดเร็วนะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับผมรีวิวรายละเอียดพอสมควรแล้วนะครับผมของแถมก็ได้ตามรูปเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปืนไฮดรอลิกนะครับผม รังจับ20มิลรอกนะครับผมคลิปล็อกนะครับผม ประแจนะครับลูก8มิลนะครับ1ขวดยางสำหรับยิงปลาลูกดอกนะครับ2ลูกนะครับผม ก็ครบชุดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมครบชุดนี้นะครับราคาเพียง 1,890 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมโอเคนะครับผมราคาถือว่าคุ้มมากนะครับผมได้รอกด้วยนะครับผมราคา 1,890 บาทรวมจะส่งฟรีนะครับผมสนใจสินค้านะครับแอดมาที่ LINE นะครับ LINE ID 0864395510 ครับผมก็แอดมาสอบถามกันได้นะครับผมราคาพิเศษนะครับผมสุดๆเลย 1,890 บาทรวมส่งฟรีได้ระบบไฮดรอลิกนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ